น้ำพุร้อนธรรมชาติโป่งพระบาท อันนี้ที่เล่นสำหรับเด็กๆนะ อันนี้สำหรับคนโตเนาะ แต่ข้างบนเนาะก็จะเป็นอบห้องนะ นะ มันก็จะอบห้องเนาะ ไม่รู้ห้องเท่าไหร่นะ เขาก็เดินไปนู่นเนาะ อืม สบายดีนะคะที่นี่ อันนี้ก็จะมีคนเข้ามาอยู่นะคะ ก็ ร่มรื่นดีนะ บรรยากาศก็กว้าง ตรงนั้นก็จะเป็นสระนะคะ สระปลานะคะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เด็กๆเล่นได้ ที่เยาวันนั่งตรงศาลานะ อุณหภูมิน้ำก็พอดีนะคะทุกคน นี่เยาวันถ่ายบรรยากาศนะคะ เรียกเหงื่อได้เหมือนกันทุกคน เหงื่อเต็มเลย สองชั่วโมง สองชั่วโมงเหงื่อเต็มเลย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ยายวันด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวันพามาน้ำพุร้อนโป่งพระบาทนะคะ น้ำพุร้อนธรรมชาติเนาะ ยายวันก็จะแช่นะคะ ก็มันรู้สึกว่าปวดขานะคะ เนาะ มันจะชา มันจะชา ก็น้ำก็พอดีนะคะทุกคน น้ำพอดีเลย ไม่ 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 ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ น้ำมันจะพอดี ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ตรงนี้มันเป็นวันอาทิตย์ อย่างนี้คนก็จะเยอะนะ เด็กๆก็จะเยอะ ตรงโน้นก็จะเป็นโซน โซนของเด็กๆเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนแก่นะคะ ก็ฟรีนะคะ ให้บริการฟรีนะคะ ตรงนี้นะคะ รู้สึกปวดขาเราก็จะมา จะให้บริการ ฟรีนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีคนเยอะอยู่ คนก็กำลังเริ่มมา รู้สึกสบายนะทุกคนเห็นไหม เวลาเรายกขึ้นมันจะแดง มันจะแดงเลย แดงครึ่งเลย ที่เราแช่น้ำเนี่ย มันจะรู้สึกชา เนี่ย เนี่ย พอเรามาแช่แล้วมันจะแดงทุกคนเห็นไหม มันจะต่างกันเลยเห็นไหม อันนี้สีนี้ กับอันนี้สีแดงที่เราโดนน้ำร้อนอ่ะ อืม มันเป็นน้ำธรรมชาตินะมันจะลื่นๆนะ เนี่ยอันนี้ที่เราไม่ได้แช่อันนี้ที่เราแช่นะมันก็จะแดง แดงเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มันก็เรียกเหงื่อเราด้วยด้วยนะเหงื่อ ใช่ทำให้เหงื่อออกเดี๋ยวนี้เหงื่อเต็มหลังเลยทุกคน เต็มหลังก็ไม่ค่อยมีคนนะ หรือว่ายังไม่มาก็ไม่รู้เพิ่งจะบ่ายโมงเองทุกคน น้ำพุร้อนโป่งพระบาทนะคะ นี่น้ำร้อนจากธรรมชาตินะคะ